สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง krunan channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับครูพี่นันนำหนังสือ Close-up เล่มหนึ่งนะครับ เป็นวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้นี่คือหน้าตาของหนังสือนะครับ ซึ่งคุณครูสอนมาเกือบจะครบทุกหน้าเลยนะครับ จบ Close-up เล่มหนึ่งก็เล่ม2เล่ม3รออยู่นะครับนะเกือบครบทุกหน้าแล้วเหมือนกันนะครับ Close-up จบทั้ง3เล่มก็มีอัปโหลดนะครับนะอัปโหลดม.4 ม.5 ม.6 นะครับ ตอนนี้คุณครูทำอยู่6เล่มนะครับนะจบ6เล่มนี้แล้วค่อยต่อเล่มไหนค่อยว่ากัน โอเคครับ ไปต่อเลยครับหน้า 103 ข้อนี้นะครับก็คือหลักการพูดนะครับผม speaking นะครับก็ A คำสั่งบอกว่า work with a partner นะครับ แปลว่าให้นักเรียนทำงานร่วมกันกับเพื่อนนะครับ work แปลว่าทำงาน with แปลว่าด้วยนะครับแหมนานๆคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์อย่างนี้นะครับนะเพราะต้องการให้ลูกๆนักเรียนที่เข้ามาชมใหม่ๆ จะได้เก่งคำศัพท์นะครับ What game นะครับแปลว่าเกมอะไรนะครับ Are people playing ตรงนี้นะครับมี verb to be เข้ามา เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างของ present continuous tense นะครับ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอา verb to do มาช่วยแล้วนะครับ เพราะมี verb to be อยู่ เหมือนกับที่ครูนันให้ท่องแบบว่าจำง่ายๆว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ ถึงจะเอา verb to do มาช่วยนะครับ นี่คือสอนไวยากรณ์นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเกมไหนที่ผู้คนกำลังเล่นอยู่นะครับ in the photo ในรูปภาพตามภาพนี้นะครับสองภาพ Which look more fun which ก็คือ which game นั่นเองนะครับ ก็คือเกมไหนนะครับที่ดูแล้วมันสนุกมากๆนะครับ more fun สนุกสนุกเหลือเกินนะครับนะคำว่า more fun เนี่ย why มันถึงสนุกสนุกเพราะอะไรทำไมนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณครูก็นำมาเฉลยให้นะครับ ตามคู่มือของครูนะครับนะเขาบอกว่าเกมนี้เรียกว่าTrivial นะครับ Trivial Pursuit นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย และก็ไม่เข้าใจด้วยนะครับนะคุณครูไม่เข้าใจเลยว่าเป็นเกมอะไรนะครับ ถ้าท่านผู้รู้ทราบก็สามารถเขียนคอมเมนต์ให้คำแนะนำเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิปนี้จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนเกมนี้พอจะเข้าใจนะครับนะเพราะ bubble แปลว่าฟองอากาศนะครับนะแปลว่าลูกโป่งแบบนี้ลูกโป่งฟองอากาศอย่างเงี้ยนะครับ bump นะครับ แปลว่ากระแทกนะครับ ก็คือลูกโป่งนี้จะกลิ้งนะครับ กระแทกไปนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ข้างในนะครับ ก็เรียกว่า bubble bump นะครับ คุณครูก็เลยตอบคำถามนี้นะครับ ที่เขาถามว่า which look more fun why ว่าเกมไหนนั้นในสองเกมนี้ที่ดูแล้วสนุกนะครับ เพราะอะไร คุณครูก็เลยตอบว่า Bubble Bump นะครับ is a fun game because when the bubble spins, we can't control the direction. It's excited. แปลอย่างนี้นะครับ แปลว่า Bubble Bump นะครับ เป็นเกม Bubble Bump นะครับ is เป็นนะครับ a fun game เกมที่สนุกสนาน because เพราะว่านะครับ when เมื่อ the bubble นะครับก็คือฟองอากาศหรือว่าลูกโป่งนี้นะครับนะ spins หมุนนะครับ we can't control เราไม่สามารถควบคุม the direction ทิศทางได้นะครับนะว่าให้หมุนไปทางไหนนะครับ หรือบางครั้งอาจจะควบคุมได้บ้างนะครับ แต่ก็มันมีหลายสภาวะให้ควบคุมยากว่าอย่างนั้นนะครับนะ It is excited มันน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งมันตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ นี่คือคำแปล นี่ตัวอย่างที่คุณครูนำมาตอบให้นะครับ นักเรียนสามารถที่จะตอบได้ตามความรู้สึกนึกคิดของนักเรียนเองนะครับ ไปต่อครับผม ข้อ B นะครับก็ถามว่า Are you good at general knowledge game? Knowledge game เป็นประโยคคำถามนะครับ good at นะครับ good แปลว่าเก่งนะgood แปลว่าดีนะครับ แต่ good at เมื่อไหร่แปลว่าเก่งนะครับนะจำไว้เลยนะครับ นักเรียน good at แปลว่าเก่งนะครับนะไม่ได้แปลว่าดี ประโยคนี้ก็เลยแปลว่าคุณเก่งในเกมความรู้นะครับ knowledge แปลว่าความรู้ general แปลว่าทั่วไป คุณเก่งในเกมที่ให้ความรู้ทั่วๆไปหรือไม่นะครับ แปลว่าอย่างนั้น ให้ติ๊กก็คือทับศัพท์นะครับ ให้ติ๊กก็คือติ๊กลงไป the box ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับคำว่า box เนี่ยไม่ได้แปลว่ากล่องนะครับ แปลว่าสี่เหลี่ยมนี้ ให้ติ๊กลงไปในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ that ซึ่งนะครับ apply to you ก็คือประยุกต์ไปตามความสามารถของคุณนั่นเองนะครับ apply แปลว่าประยุกต์ Tell your partner and give reason นะครับ แล้วก็ให้บอกเพื่อนๆ พร้อมทั้งให้เหตุผลด้วยนะครับ give แปลว่าให้ reason แปลว่าเหตุผล ให้เหตุผลด้วย ว่าคุณชอบเกมอะไรเพราะอะไรนะครับ ในหนังสือเขาก็เขียนมาให้เลยนะครับผมเขาเขียนมาว่า I am not bad at general knowledge game because I love facts นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณครูนำมาเขียนให้อีกทีนะครับ จะเห็นตัวชัดๆตัวใหญ่ชัดๆนะครับ I am not bad แปลว่าฉันไม่เลวคำว่าฉันไม่เลวในที่นี้ก็คือฉันไม่ได้แย่นะครับนะต้องแปลอย่างนั้น ฉันไม่ได้แย่ในไหนในไหนครับ ในเกมที่ให้ความรู้ทั่วๆไปนะครับ เกม knowledge ให้ความรู้ general ทั่วๆไป because เพราะว่า I love fact เพราะฉันรักในความเป็นจริงของเกมนั้นๆนะครับ fact ในความเป็นจริงหรือในข้อเท็จจริง นะนี่แปลตามที่หนังสือเขาเขียนมานะครับ นักเรียนเก่งเกมขนาดไหนนะครับ ถ้าเก่งมากๆเลยนะครับ ก็ติ๊กคำว่า great great แปลว่าเก่งมากๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าใหญ่นะครับ not good แปลว่ารองมาจาก great นะครับนะก็คือเก่งแต่ว่าไม่ถึงขั้นเลอเลิศนะครับ not bad แปลว่าไม่แย่นะครับนะพอเล่นได้ไม่แย่นะครับ good นี่ก็คือเล่นพอสมควรนะครับ เล่นดีนะครับ แต่ว่า ยังดีน้อยกว่า not bad นะครับ เดี๋ยวนะครับเรียงตามลำดับ เดี๋ยวเรียงลำดับยังไงดี อ๋อเรียงลำดับอย่างนี้นะครับ great เป็นอันดับหนึ่งนะครับ สูงสุด รองจาก great ก็คือ good นะครับ เล่นเก่งเล่นดีนะครับ รองจาก good ก็คือ not good นะครับนะต้องอย่างนี้นะครับนะดีและ not good อย่าแปลว่าไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าดีน้อยกว่า good นะครับ ว่าอย่างนั้น แต่ยังดีกว่า terrible นะครับนะ terrible นี่แปลว่าแย่นะครับนะ แย่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ มาnot bad เดี๋ยวคุณครูว่าเขาเรียงผิดหรือเปล่านะครับนะ ต้อง not bad นะครับนะพอ not good เสร็จก็ not bad นะครับ not good นี่ก็คือไม่ดีก็คือเล่นไม่ได้ดีเท่า good นะครับ แล้วก็ not bad แปลว่าไม่ได้แย่นะครับ ส่วน terrible นี่น่าจะอยู่ท้ายสุดนะครับ ก็คือแย่มากๆนะครับนะ terrible โอเค จบนะครับตรงนี้ ไปต่อข้อ 4 ครับผม work with a partner ให้ทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับ Unjumble นะครับ unjumble แปลว่าทำให้ไม่สับสน นักเรียนฟังให้ดีนะครับนะ เพราะ jumble แปลว่าสับสนคำว่าสับสนในที่นี้คือข้อหนึ่งนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ geography เขามาเรียงให้มั่วนะครับนะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเรียงสมัยให้ถูกต้องนี่เขาเรียงมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น unjumble ก็คือทำให้ไม่สับสนนะครับ ก็คือเรียงสมัยนั่นเอง เรียงอะไรครับ เรียง question category นะครับ category แปลว่าหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ของคำศัพท์นะครับนะ question category นะครับ หมวดหมู่ของคำถามนะครับนะ question คำถาม The first one is done for you นะครับ เป็น passive voice นะก็คือข้อที่1นะครับ ได้ถูกกระทำให้แล้วสำหรับคุณ ก็คือข้อ 1 ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นเอง ข้อหนึ่งก็คือคำว่า geography นะครับ ซึ่งแปลว่าภูมิศาสตร์นะครับก็มาเรียงให้แล้วนะครับ ข้อที่2นะครับ คุณครูก็เรียงให้แล้วนะครับ entertainment นะครับ แปลว่าความบันเทิงนะครับ ข้อที่3นะครับ ก็เรียงให้แล้วนะครับ คือ history นะครับ ประวัติศาสตร์ ให้อ่าน history นะครับ อย่าไปอ่าน history นะครับนะ ข้อ4นะครับ ก็คือ art and literature นะครับ art ก็คือศิลปะนะครับ and literature ก็คือวรรณคดีนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือ science and nature นะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์และธรรมชาตินะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ sports and leisure นะครับ sport แปลว่ากีฬานะครับ leisure แปลว่าการพักผ่อนนะครับ หรือว่า สันทนาการนะครับนะ จบเลยสำหรับข้อ 4 มาข้อ D ครับข้อ D เขาบอกว่าให้ write the question word question word แปลว่าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH question นะครับนะคำว่า question word เนี่ยไม่ต้องไปแปลนะครับนะแต่ความหมายของ question word ก็คือคำถามที่ถามด้วย what when where why who whose which นะครับผม Which category นะครับหมวดหมู่ไหนนะครับในข้อ C ที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับที่ do you think each question belong to แปลว่าที่คุณคิดว่านะครับแต่ละคำถามนั้น belong to นะครับแปลว่าเป็นของคำว่าเป็นของในที่นี้อธิบายให้เป็นภาษาไทยชัดเจนที่สุดก็คือให้เขียน question word กับกลุ่มคำไหนนะครับในข้อ C ที่เข้ากันได้กับข้อต่างๆ ก็คือข้อต่างๆ ข้อ1ถึงข้อ6ที่เข้ากันได้คำว่า belong to คุณครูก็เลยแปลว่าให้เข้ากันได้ก็แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็เลยนำมาใส่ให้นะครับผมแล้วก็แปลให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ where was chess invented นะครับตรงนี้ตามหลักไวยากรณ์นะครับ ก็คือ verb to be บวก verb ช่อง 3 นะครับ invented เป็น verb ช่อง 3 verb to be บวก verb ช่อง 3 นะครับ เป็น passive voice นะครับ เวลาแปลแปลให้ใส่คำว่าถูกเข้าไปด้วย แปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าหมากรุกนะครับ ถูกประดิษฐ์ขึ้นที่ไหนนะครับ นี่แปลตามคำศัพท์ แปลตามหลักไวยากรณ์ แต่แปลเป็นไทยนั้นนะครับ แปลว่าหมากรุกนะครับ สร้างขึ้นที่ไหนก็ได้นะครับ ประดิษฐ์ขึ้นที่ไหนนะครับ ไม่ต้องใส่คำว่าถูกก็ได้ คุณครูแปลว่าหมากรุกได้ประดิษฐ์ขึ้นที่ไหนนะครับ แล้วก็มีข้อเลือกให้นะครับว่า in Asia or Europe นะครับ ข้อที่2ครับ which board game นะครับ board game ก็คือ board game นะครับทับศัพท์ไปเลยก็คือเกมที่จะต้องใช้กระดานในการเล่นนะครับ เช่นหมากรุกเป็นต้น which board game board game อันไหนนะครับ is a map of city streets ที่เป็นแผนที่นะครับ ถนนในเมืองต่างๆ and station และก็มีสถานีต่างๆด้วยนะครับ ในบอร์ดเกมนั้นๆนะครับ เป็นบอร์ดเกมไหน คุณครูแปลให้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีคำตอบนะครับนะ ข้อ3 How many games can you name in 1 minute? How many games แปลว่าเกมจำนวนกี่เกมนะครับ Can you name นะครับ ที่คุณสามารถนึกชื่อได้นะครับ name ในที่นี้เป็นคำกริยานะครับนะแปลว่านึกชื่อหรือเขียนชื่อนะครับ ได้ภายใน one minute ภายใน 1 นาที ข้อ 4 ครับ Who is a famous runner? ใครเป็นนะครับนักวิ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ famous runner ใครคือหรือใครเป็นนะครับ นักวิ่งที่มีชื่อเสียงระหว่างลุยส์แฮมิลตันหรือโมฟารานะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้อ 5 ครับ What animal did Alice use for an outdoor game in Alice in Wonderland? What animal แปลว่าสัตว์อะไรนะครับ did เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ ที่ Alice use ที่ Alice ใช้นะครับ ใช้สำหรับอะไรครับ for outdoor game สำหรับนำไปเล่นเกมด้านนอกกลางแจ้งนะครับ ก็ต้องใช้สัตว์ในการเล่นนะครับสำหรับเกมชนิดนั้น ในไหนครับใน Alice in Wonderland นะครับ ในเกมของเขานะครับนะชื่อเกม Alice in Wonderland อันนี้ที่คุณครูแปลอย่างนี้นักเรียนต้องน่าจะได้ดูคลิปนะครับนะจากคุณครูประจำวิชานะครับ จึงสามารถจะตอบได้นะครับ ข้อที่6ครับ When were video games invented before or after 1980? คล้ายกับข้อ1นะครับนะเป็น passive voice นะครับ นั่นก็คือ verb to be บวกกริยาช่อง 3 นะครับ invented ช่อง 3 แปลว่าวิดีโอเกมนั้นถูกผลิตขึ้นนะครับ ถูกสร้างขึ้นนะครับ ก่อนหรือหลังคศ 1908 1980 นะครับ สร้างขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็มีคำตัวเลือกให้นะครับ ว่าก่อนหรือหลังคศ 1980 when แปลว่าเมื่อไหร่นะครับ นี่คือคำแปลนะครับ อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับนะ ทั้ง 6 ข้อ พร้อมหลักไวยากรณ์ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะครับผม คุณพัฒไพฑูรย์นะครับ ถ้าการอ่านผิดต้นขออภัยด้วยนะครับ ทีบชมพูนะครับ บอกว่าสู้ๆครับ โอเคครับแหมคุณครูก็ทำไปเรื่อยๆนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มต่างๆ มันเปิดโอกาสให้เราใช้ความสามารถนะครับ ความสามารถเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นนะครับผมนะ เพราะคนที่ทำเก่งกว่าเรานั้นมีเยอะ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมนักเรียนลูกๆนักเรียนที่น่ารักทั่วประเทศนะครับนะที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณครูนะครับ ไปต่อครับผมเป็น Idea Focus นะครับนะเป็นการใช้ความรู้สึกนึกคิดของ นักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมนะครับในการตอบคำถาม คำถามแรกนะครับเขาถามว่า Is it important to learn facts? Why? Why not? แปลเป็นไทยแปลว่ามันมีความสำคัญใช่หรือไม่ในการที่จะเรียนรู้ข้อเท็จจริง หรือว่าความเป็นจริง Why ทำไมถ้าไม่จำเป็น Why not ทำไมถึงไม่จำเป็น ภาษาอังกฤษคุณครูไม่เขียนซ้ำแล้วนะครับนะเพราะก็มีให้เห็นอยู่แล้วก็เลยเขียนมาเป็นคำแปลให้นะครับ แล้วก็คำตอบนะครับ ตอบว่า yes it is ใช่นะครับ นะมันเป็นความสำคัญมากในการเรียนรู้ข้อเท็จจริง ตอบเสริมเพิ่มเติมเข้าไปก็คือ we have to learn the facts นะครับ have to แปลว่าต้องนะครับ เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ because แปลว่า if we don't take action นะครับ take action แปลว่า ปฏิบัตินะครับนะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ we cannot know the fact เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ข้อเท็จจริง หรือว่า ความจริงของพูดถึงเกมนะ ในที่นี่พูดถึงเกมนะครับ เกมนั้นๆได้นะครับ ถ้าเราไม่ลงไปเล่น เราก็ไม่รู้นะครับ ข้อที่สองครับเขาถามว่า babies นะครับ เด็กๆนะครับนะ and young children แล้วก็เด็กๆวัยรุ่นนะครับนะ baby นี่เด็ก ที่อายุน้อยๆนะครับนะ แต่ถ้า young children ก็คือเด็กหนุ่มนะครับ learn by playing ต้องเรียนรู้โดยการเล่นไปด้วยนะครับ เป็นคำพูดกล่าวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เด็กๆและวัยรุ่นนั้นต้องเรียนรู้ด้วยการเล่นไปด้วยคำพูดนี้นะครับ Do you agree? คุณเห็นด้วยหรือไม่ Why? Why not? ทำไมถ้าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะอะไร คุณครูพี่นันก็เลยตอบว่า yes I do นะครับ ฉันเห็นด้วยนะครับนะ อันนี้เป็นความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวนะครับผม แล้วแต่ลูกๆนักเรียนจะตอบนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง I agree ฉันเห็นด้วยนะครับผมในการที่เด็กๆนั้นจะต้องเรียนรู้ด้วยการเล่นไปด้วย because เพราะว่า it gives them fun and learning สั้นๆเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้พวกเขานั้นรู้สึกสนุกสนานและก็ได้รับการเรียนรู้ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่สนุกสนานอย่างเดียว แต่ได้ความรู้ไปด้วยนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษเลยตอบสั้นๆว่า yes I do agree because it gives them fun and learning จบเลยนะครับ โอเคครับผมคุณครูพี่นันก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมช่อง krunan channel นะครับนะ ซึ่งคุณครูทำช่องมา 3-4 ปีแล้วนะครับ ผมมีผู้ติดตาม ตอนนี้ก็ประมาณ 14,000 กว่าท่านนะครับนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม อย่างไรเสียถ้าคิดว่าคุณครูสอนดี หรือว่าคุณครูสอนมีสาระเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันไปนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการบันทึกคลิปหรือการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.